เปลี่ยนหัวก็ไม่ทันเลยจ้า
เรื่องด่วนเรื่องด่วน
เขาเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเริ่ม
อ่า ไปเลยนะลูก
พี่ฟ้าดูยังเพิ่งมาดูใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ไปจ้า
พร้อมไหมไปแล้วนะ
ถ้าเป็นไร
อ่ะ นะพร้อมนะ โอเค ไปเลยโอเค อิงฟ้าคะวันนี้มาดูฟ้าจรดทราย The Musical ค่ะ ค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจมาตื่นเต้นตื่นตาอย่างไรบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่บอยนี่ก็คือแบบที่สุดอยู่แล้วเรื่องของละครเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวหนูก็เป็นแฟนคลับของพี่ณเดชน์ด้วย วันนี้ก็จะได้มาดูรวมถึงพี่หนูนาอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่ออยากจะดูเขาเรียกว่าการแสดงของพี่ๆเขาแล้วเก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยดูเวอร์ชันก่อนๆไหมทั้งละครทั้งละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ หนูไม่เคยดูละครเวทีเลยต้องบอกว่าถ้าจะเป็น
อืม
gen เด็กรุ่นใหม่ที่เหมือนแบบ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับเราเหมือนกัน แล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์วันเนี้ยเอาไปแชร์ให้กับ เด็ก gen ใหม่หลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยดูว่าว่าความรู้สึกมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ส่วนตัวเราอยากเล่นละครเวทีไหมพี่ฟ้า <laughs>
อยากมากค่ะก็ ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเราเพราะว่าหนูก็ชอบทั้งการแสดงละครแล้วก็ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยก็แอบก็แอบหวังว่าวันหนึ่งมันน่าจะได้แบบว่ามีเราแบบแจมๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้คุยกับพี่บอยบ้างไหมเกริ่นเกริ่นให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่ได้เกริ่นถึงเรื่องของละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบวันนี้เราลองดูก่อนว่าเราเราดูแล้วมันเป็นยังไงความรู้สึกเราชอบไหมเราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บอยฟังก็คงจะต้องจีบแล้วเนาะ
อ่ะ
ได้
แสดงว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่เราอยากเล่นอยากลองใช่ไหมคะ
ก็อยากอยากค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาดิวมาเลยว่าแบบลองดูสักเรื่องไหมเราตอบตกลง
อ๋อได้เลยค่ะ <laughs> ไม่ไม่คิดค่ะ
ถ้าถ้าสมมติว่าอยากได้เป็นบทบาทจะเป็นบทบาทไหนดีคะพี่ฟ้า
คือจริงๆ หนูชอบเอ่อแม่นาคพระโขนงค่ะ คืออยากอยากถ้าอยากเล่นก็คืออยากจะไป feel แบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยากเลยเนาะ
อยากอยากเพราะว่าพี่นัทก็ทำไว้ดีใช่ไหมคะเราก็อยากอยากอยากถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายเราไปอีก gen หนึ่งเลยค่ะ
อ่าอ่ะ พี่ถามเรื่องข่าวดราม่านิดนึงที่บอกว่าที่ไปงานอะไรสักอย่างแล้วเรากับชาลอตแบบมีเรื่องแบบเออไม่ไม่ตึงๆกันอะไรอย่างงี้
คือจริง ๆ ก็วันนี้ได้มีการคุยกันก่อนที่จะมางานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการแบบพูดคุยกันว่าเอ๊ะปัญหาในการทำงานคืออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่จริงๆก็เป็นเรื่องภายในที่ทั้งคู่ก็ต่างที่เหมือนแบบอาจจะยังไม่เคยพูดคุยกันแต่หนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเป็น feel พี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วก็มันมีความผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งคู่ก็คือ เก็บอาการไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบเฮ้ยฉันไม่พอใจแบบนี้ฉันไม่พอใจแบบนี้แต่สุดท้ายคือวันนี้ได้คุยกันแล้วก็โอเคแล้วค่ะหาจุดตรงกลางได้
ปัญหานี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะพี่ฟ้า
เคยเคยหนูว่า เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงแบบพี่น้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ด้วยกันมากๆหรือกันเราทำงานด้วยกันมากๆบางทีมันมีเรื่องที่ไม่ไม่พูดกันตรงๆก็มีอะไร
เออ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเคลียร์กันเลยใช่ไหมคะต่างคนต่างจบ
อ่าจริงๆมีค่ะมีก็มีทั้งปัญหาที่เป็นเรื่องเดิมๆแล้วก็ปัญหาใหม่ที่ที่ยังไม่เคยแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าอยากจะเรียกเราสองคนมาคุยเหมือนกันว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เลยค่ะที่ได้คุยไป
เออ ๆ ๆ ป๊าป๊าอยู่นู่น
โดนดุไหมเพราะว่าเราต้องอยู่ในคนกว้างๆแล้วแบบอาการเรามันออกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้เชิงกับโดนโดนดุค่ะ แต่ว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆทางผู้ใหญ่ก็เหมือนเขาป้อนแต่งานให้เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาภายในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม อา
เหมือนวันนี้ก็เออบอสก็เรียกไปคุยแล้วเราก็อธิบายว่าโอเคหนึ่งสองสามสี่มันเป็นอย่างนี้นะ ข้อแรกในการอยู่ด้วยกันในการ humble หรือการเคารพซึ่งกันและกันอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
เรื่องพวกผู้หญิงที่แบบที่บอกว่ามีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
หนูว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกมากกว่าในเรื่องของการหนึ่งคือในเรื่องของการเอ่อวางตัวด้วยและการใช้โซเชียลหรือว่าเอ่อเรื่องที่ไม่พูดกันตรงๆมันมันทะเลาะกันเหมือนแบบความผู้หญิงกับผู้หญิงเป็น
อืม
อารมณ์เดียวกันนิสัยคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้มั้งคะอาจจะด้วยความที่เอ่อเอ่อที่ผ่านมาเราเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนี้ปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะแบบปัญหานี้
ตอนนี้
จริงๆก็ก็ปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็มีการจบเอ่อหาจุดตรงกลางว่าเราปรับเขาปรับอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาที่เรามานั่งดู feedback ว่าอ๋อโอเคมันภาพมันออกไปเป็นแบบนั้นก็ก็ก็น้อมรับในสิ่งที่แบบ
ที่เราเห็นตอนที่ตอนที่เราเห็น
ตอนนี้
feedback ของแฟนๆเราตกใจมั้ยเฮ้ยว่าเอ้ยเราอาการออกขนาดนั้นเลยทั้งคู่เหรอเออ
ไม่ <chuckles> ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่ในจุดที่แบบว่าเป็น drama แบบหลายๆคนให้ความสนใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนตอนนี้มันแบบมันสนิทใจกันไหมคะหลังจากเคลียร์กันแล้ว
ก็ก็ ก็เอ่อมีการพูดคุยกันว่าหลังจากนี้จะคุยกันให้มากขึ้นถ้าสมมุติว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่เรารู้สึกนอยหรือไม่ไม่ไม่โอเคกันก็คือพูดเลยไม่ต้องเก็บ
อืม ส่วนงานคู่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธที่จะไม่รับ รับเหมือนเดิม
อ๋อไม่ได้ปฏิเสธค่ะก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ปกติ
ขอคำถามสุดท้าย
เรียบร้อยแม่ เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็คือรับงานได้
ฟ้าฟ้า
รับงานคู่ได้เหมือนเดิม
รับได้ค่ะเหมือนเดิมครับ
นะหนึ่งสองสามเลิศ